เอาละครับ สวัสดีครับผม กินง่ายก็อยู่ง่ายกับนายแทนวันนี้นะครับ ก็คือ เขาไม่มีอะไรมากนะครับ ก็วันนี้อยากจะกินแกงคั่วกลิ้งครับคั่วกลิ้งที่เป็น พอดีผมมีสันคอหมูที่เอามาทำ แกงเขียวหวานยังเหลืออยู่ แต่ในที่นี้ผมก็มีทั้ง พริกแกงแดงแล้วก็พริกแกงเขียวหวานของผมที่ผมโขลกไว้นะครับโขลกใส่กระปุกเก็บไว้เลยนะครับผม แต่ทีนี้การที่จะทำพริกแกงคั่วกลิ้งนะครับ ผมก็จะใช้พื้นฐานจากพริกแกงแดงนี่แหละครับ ที่ผมโขลกไว้ แต่เราต้องมาเติมอะไรนิดหน่อยเพื่อให้รสชาติมันเข้มข้นขึ้นนะครับ พริกแกงภาคใต้พริกแกงคั่วกลิ้งก็เริ่มต้นด้วยมันขาดไม่ได้ก็คือขมิ้นนะครับ ทีนี้ก็สิ่งที่จะเติมนะครับ เติมลงไปก็คือ พริกไทยนะครับ พริกไทยประมาณ1ช้อนชา นะครับ แล้วก็พริกไทยเสร็จแล้วก็พริกขี้หนู ใส่ไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วยขมิ้นนะครับ ทีนี้ครับผมจะโขลกสามสิ่งเนี่ยให้ละเอียดก่อน ขอเวลาโขลกแป๊บนึงนะครับ เอาละครับ <coughs> เห็นไหมฮะ ทีเนี้ย พอเราเติม3สิ่งไปแล้วเราโขลกจนละเอียดแล้วครับ ทีนี้ก็สิ่งที่เติมลงไปก็คือ เราก็จะเติมพริกแดงพริกแกงแดงของเราเนี่ยครับ ที่ผมปูพื้นฐานไว้แล้วในการทำเครื่องแกงกันนะครับ ใช้1ช้อนพูนๆเลยเพราะว่าเราต้องการความรสจัดนะครับ แล้วทีนี้ขอโขลกอีกแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับ ทีนี้พอเรา เนี่ยครับ วิธีการปรุงพริกแกงของผมนะครับ เนื่องจากตอน เรามีพื้นฐานพริกแกงเป็นพริกแกงแดงอยู่แล้วนะครับ พอเราจะเติมให้เป็นพริกแกงคั่วกลิ้งภาคใต้นะครับ ผมก็จะใช้วิธีนี้ครับ เนี่ยครับ ก็เติมขมิ้น เติมพริกไทยดำ หรือพริกไทยขาว แล้วก็เติมพริกสดลงไปนะครับ แค่นี้เราก็จะได้พริกแกง คั่วกลิ้งแบบง่ายๆสไตล์ผมแล้วนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ ไม่ได้ตำพริกแกงเองนะครับ แต่ว่าอยากจะปรุงพริกแกงนะครับ ซื้อมาจากตลาดก็ปรุงได้นะครับ ปรุงเพิ่มได้ ทีนี้จะถึงขั้นตอนการผัดแล้วครับ ขอเวลาสักครู่นะครับ แล้วทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการผัดแล้วนะครับ การผัดเริ่มต้นด้วยการใช้น้ำมันนิดนึงนะครับ แต่คั่วกลิ้งบางทีเขาบอกเขาไม่ได้ใช้น้ำมันนะคั่วกลิ้งใต้ แต่ผมต้องขอหน่อยนะครับ นิดเดียวฮะ ประมาณ ครึ่งกระบวยนะครับ แต่ทีนี้ก็เติมพริกแกงนะครับ พริกแกงคั่วที่เรา จัดไว้ เต็มกระทะเลย ขาดไม่ได้คือ <coughs> น้ำล้างครกนะครับจัดไว้เลยฮะ ไม่ได้งกนะ <laughs> แค่เสียดาย ในเมื่อเราใช้น้ำมันแค่นิดเดียวครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้เนี่ยเราต้องเติมน้ำล้างครกช่วยในการผัดได้นะครับ ผัดเครื่องแกงให้หอมเลย เอาละครับพอผัดพริกแกงจนหอมแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็เติมด้วยหมูสันคอของเรานะครับ ไป ใส่น้ำช่วยในการผัดนิดนึงนะครับ สีสันเป็นไง โห น้ำน้อยไปหน่อย แล้วก็ตามด้วยนะครับ ปรุงรสความเค็มด้วยกะปินะครับ1ช้อนนะครับจัดปาก พริกแกงคั่วกลิ้งใต้หรือว่าอาหารใต้เนี่ยผมว่า ความหอมความอร่อยเขาก็อยู่ที่กะปิด้วยนะครับ ชอบจริงๆเลย <laughs> เอาละพอผัดไปจะ จนหมูสุกแล้วนะครับก็ถึงขั้นตอนการ ชิมแล้วฮะแล้วก็จะปรุงรสถูกนะครับ ชิมหน่อยชิมหน่อย ความเผ็ดถึงแน่นอนครับพริกแกงอลังการขนาดนี้นะครับ ทีนี้ก็ปรุงรสง่ายๆแล้วครับเพราะเรารู้แล้วว่า เขาขาดอะไร เติมด้วยน้ำปลานะครับวันนี้ใช้น้ำปลาตาหน่อไม้นะ เพราะว่าความเค็มยังไม่ถึง น้ำปลาเสร็จแล้วก็ ตัดความกลมกล่อม นะครับกระชับรสชาติไม่ให้เขาโดดเด้ง สักนิดนึงกับ รสดีหรือว่าคนออร่อยชัวร์รสหมูนะครับ หอมมาก และทีนี้ครับ พริกแกงที่โหดขนาดนี้ ขอกระชับรสชาติอีกตัวหนึ่งตัดรสกันก็คือ น้ำตาลทรายเดาะลงไปนิดหน่อยนะครับประมาณครึ่งช้อนชานะครับ เพราะว่าเมนูแบบนี้ไม่อยากให้ออกหวานนะฮะ เพราะอย่างผมก็ไม่ชอบกิน กับข้าวที่หวานๆหรอก <laughs> แต่ส่วนใหญ่หวานทุกเมนูเลย <laughs> เป็นคนหวานตลอด <laughs> ชิมก่อน พริกแกงทำเองนี่มันสุดยอดอย่างนี้นี่เอง ถึง จะจบแล้วครับ จะได้กินข้าวแล้ว ทีนี้ก็คือสิ่งที่ผมหั่นเตรียมไว้ก็คือมีพริกเหลืองนะครับ แล้วก็มีข่าอ่อนหั่นแว่นนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดซอยกับใบมะกรูดฉีก จัดเต็มอลังการมากอะ แล้วก็ทีนี้ก็ผัดต่อไปสักนิดนึงให้ข่าอ่อนสุกกันนะครับ เอาละครับ พอผัดไปสักพักเนี่ยครับ ให้ข่าเขาอ่อนเขาสุกอะครับ จะจบแล้ว แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนครับ เนื่องจากคั่วกลิ้งแท้ๆใต้ๆเขาเนี่ยเขาจะไม่ใส่ใบกะเพรานะ แต่วันนี้ผมมีใบกะเพราเหลืออยู่และต้องใช้งานเขา ผมว่า ใส่กับอาหารรสจัดเนี่ยได้แน่นอน เพราะฉะนั้นผมจัดเต็มเลยนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตใส่ใบกะเพรานะ เป็นคั่วกลิ้ง คั่วกลิ้งที่คนกำแพงเพชรเป็นคนทำนะครับ โอเค เดี๋ยวจัดจานให้ดูนะครับ ละฮะเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือ คั่วกลิ้งสันคอหมูนะครับ จากการ adapt เขาเรียกอะไรนะ ฟิวชั่น ไม่ใช่สิ การปรับแต่งเครื่องแกงนะครับ ก็คือพริกแกงเผ็ดภาคกลางให้เป็นพริกแกงคั่วกลิ้งนะครับ แต่ก็รสชาติจัดจ้านได้ดังใจนะครับ เน้นเผ็ดเค็มนะฮะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ กับแกงจืดหน่อไม้สดของผม ขอชิมหน่อยนะครับ อื้อหือ อื้อหือ ตายแล้ว อื้อหือ รสชาติ พอดิบพอดี ต้องยอมรับว่าผมเป็นคนที่ทานอาหารรสเข้มข้นหน่อยนะครับ รสจัด แล้วก็กินทีไรต้องมีเหงื่อแน่นอน แล้วก็ตบท้ายด้วยเป๊ปซี่ โค้กอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อื้อหือ นี่แหละครับ สำหรับคนที่อยากได้อาหารรสจัดๆนะครับ รัดปรุงเองนะครับ ก็ ปรับแต่งเครื่องแกงเอานะครับ อื้อหือ ต่อแล้ว ผักเป็นกระบุงกระบุงแน่เลย อื้อหือ เอาเป็นว่าวันนี้นายแทนขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ กับวิธีการทำอาหารง่ายๆสไตล์นายแทนนะครับ ถ้าเกิดใครกินอาหารรสจัด ไม่เท่าผมเนี่ยก็คือ ค่อยๆปรับเอานะครับ ปรับให้ได้ตามที่ตัวเองพอใจนะครับ อย่าเลียนแบบของผมทั้งหมดนะ <laughs> นะครับ งั้นเอาเป็นว่าถ้าคลิปของนายแทนพอมีประโยชน์อะไรบ้างก็ กดแชร์ กันได้ตามอำเภอใจเลยครับ กดติดตามก็ตามสะดวกเลยนะฮะ นายแทนยินดีต้อนรับครับ แล้วก็ ยินดีต้อนรับเข้ากลุ่ม Facebook ด้วยนะครับ เป็นนายแทนชวนทำอาหารนะครับผม อร่อย ข้าวสวยร้อนๆ ต้มจุย เอาละครับมีอะไรเราเดี๋ยวเราไปคุยกันในกลุ่มนะครับผมสวัสดีครับ